สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับที่มีเม็ดทองคำเป็นมวลสาร พระยมหารับปากว่าจะนำเอาพระสมเด็จที่มี เม็ดมวลสาร เป็นทองคำ ไม่ว่าจะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มีน้อยมีมากก็ถือว่ามีนะก็ถือว่าเป็น เป็นแร่ทองคำ มวลสารที่หายาก ในพระสมเด็จนะ องค์นี้ เป็นพระในยุคกลางนะเข้ากรอบแบบโบราณนะเพื่อนสมาชิกก็ดูว่า กรอบสมัยก่อนนี่ ก็จะเปิดหน้าอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเปิดหน้าแต่ด้านหลังก็จะปิดนะนี่ก็จะเหลือไว้นิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็เห็นเป็นรูปหัวใจทำเป็นรูปหัวใจ เวลาเราแกะกรอบนี้ออกมาเนี่ย ความดันความกดอากาศ ของ มวลสารภายนอก เกาะติดมวลสารภายในเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจอยู่อย่างนี้นะ ถึงเราจะแกะกรอบนี้ออกก็ตามนะ เป็นกรอบแบบโบราณ เขานิยมใส่อย่างนี้นะ เป็นบล็อกพิมพ์ขององค์หลวงสิทธิ์ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะ เป็นช่างหลวงมาในยุคกลาง จะหี จะเห็นจะเป็น อยู่อย่างนี้ ตลอดนะ เพื่อนสมาชิก จะหนี ไปจากนี้ก็ไม่ได้ จะเป็นอย่างอื่นนอกจากนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าช่างหลวงสิทธิ์เอกลักษณ์เป็นแบบนี้ ช่างหลวง วิจิตรนะวิจิตรนฤมลอ่ะนะ ก็จะอีกแบบหนึ่งช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะ จะหนี ออก คนละแบบ นะ ก็เป็นของช่างหลวง ดังกล่าวมา ถ้าใครได้ดู ยุคแบบชาวบ้านนะ องค์ก่อนหน้านี้พ่อเอกมหาก็นำมาลง องค์ของชาวบ้านนะก็มีเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกมีมีเม็ดทองคำอยู่ นะก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะได้เห็น เราก็มาดูไปพร้อมกันว่าเม็ดทองคำนี่ว่าไม่ว่าจะเป็น เม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดน้อยก็ถือว่าเป็นเป็นมวลสารที่มีค่านะ อยู่ในองค์ทองคำ อยู่ใน พระสมเด็จนะ เดี๋ยวพ่อมหาก็จะให้เพื่อนๆได้ดู เรามาศึกษาไปพร้อมกันนะครับ นี่ ศึกษาเรียกว่าเรียนรู้ไป ตามที่เราชอบนะเพื่อนสมาชิก เราชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยครับ นะเรา ดูเราเห็นให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่ ให้เพื่อนๆได้ดูเลยตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยอยู่ อยู่ตรงกลางนี่แหละครับเดี๋ยวจะให้ดู ที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับเล็กๆเนี่ย เม็ดเล็กๆนี่นะครับ เม็ดทองคำนะครับ เม็ดทองคำ เราจะเห็นว่า เขาใส่กรอบโบราณก็จะออกสี สีแต่ว่าตะไคร่น้ำนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่มาแล้วสุกสีสุกมากนะทองคำ เท่ากับเม็ดงานะเพื่อนสมาชิกนี่ ไม่ใหญ่เหมือนกับเม็ดถั่วเขียวหรือว่า เขาเขาเม็ดเล็กนะเม็ดเล็กเท่ากับเม็ดงาแต่ว่าก็เป็นสีที่สุกใสนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ เวลาถูกแสงไฟเนี่ยเขาเล่นแสงนะเป็นทองคำสีสุกมากนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับนี่เท่ากับเม็ดงาเลยนะ มี มีแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละครับ มีไม่เยอะมีไม่มากนะ ก็ถือว่ามีนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกนี่ งดงามเห็นไหมครับ นี่นะ เม็ดทองคำ ทีนี้เรามาดู ทั่วองค์เป็นยังไง นี่ทั่วองค์เป็นยังไงบ้าง องค์ องค์นี้เป็นองค์หลวงศิษย์นะ หลวงศิษย์ กล้องขยายพ่อใหญ่มหาก็จะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ สีเขาจะออกแบบ ฉ่ำใช่ไหมเพื่อนสมาชิกดูแบบฉ่ำเนาะ เนี่ยฉ่ำนวลตา เนี่ยเราจะเห็น เหล็กไหล เหล็กไหลไผ่ดำนะ เหล็กไหลไผ่ดำ ใส่กรอบโบราณเป็นพระยุคกลางก็ร้อย ร้อยเจ็ดสิบปีนะเพื่อนสมาชิกร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ เราจะเห็นเป็นคราบ เหมือนคราบผงแป้งนะโบราณเรียกว่าคราบผงแป้งโรยพิมพ์นะ เนี่ยลักษณะเหมือนกับไว้ผ่าซีกเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ แล้วก็มีร่องรอยเนี่ย น้ำมันตังอิ้ว เขาจะออกสีชาสีใบชานะ สีใบชา กรอบโบราณก็จะออกนี่นะก็จะใส่เปิด เปิดหน้านะปิดหลัง เพื่อนสมาชิกดูผิวเขานะครับ ผิวเขาไม่แห้งไม่แข็งกระด้างนะเพื่อนสมาชิก เข้าใจใช่ไหมครับแข็งกระด้างเนี่ยเหมือน เมื่อเรา เมื่อเราเดินตามแผงพระแล้วเราเห็นพระโรงงานนะที่วางอยู่เต็ม <laughs> นั่นแหละ มันสีแห้งๆสีกระด้างสีแบบ แห้งๆนะแข็งจับนี่แข็งนะไม่มีความนิ่มมือไม่มีศิลปะไม่อ่อนช้อยนะ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยถ้า เพื่อนสมาชิกท่านใดสัมผัสรู้สึกได้เนี่ย จับปั๊บมันจะรู้สึกเลยนะ เย็นฉ่ำนุ่มนวล นะเย็นฉ่ำนุ่มนวล เนี่ยดูความงามนี่เราเห็นเม็ดนะเม็ดแดงเลยนะเพื่อนสมาชิกในเม็ดแดง ดินสอพองเหลืองเนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง เราดูคลื่นเนี่ยครับนี่ ช่วงพระอุระท่านนี่ คือเขาจะไม่ลาดชันเขาจะไม่ตึงนะเขาจะไม่เรียบเนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูแตกนะดูดูเขาแตกดูเขายุบนะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิก ทั้งสองข้างเลยครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือก็จะเป็นคลื่นลงเนี้ยคลื่นลงคลื่นลงทับถมคลื่นลงทับถมอยู่อย่างเงี้ย คือก็บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เนี่ยดูร่องรอยเห็นไหมครับ เนี่ยร่องรอยของเขาเนี่ย เนี่ยร่องรอยที่เขาเกิดอยู่เนี่ย เม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำ เนี่ยเม็ดดำ นี่คือก้อนผงพุทธคุณนะ ก้อนผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตีนิสิงเห องค์นี้พ่อใหญ่มหาให้ดูด้านข้างไม่ได้เพราะว่าอยู่ในกรอบนะแต่ว่าเราก็ดูกันแบบ พอดูได้นะครับดูประมาณนี้แหละครับพอดูได้ เนี่ยฐานสิงห์เห็นไหมครับ เราเห็นฐานสิงห์ขึ้นมาชัดเจนนะครับนี่ เนี่ยฐานสิงห์ เนี่ยรอยยุบรอยแยกเห็นไหมครับ เนี่ยรอยยุบรอยแยกรอยแตกรอยปริออกมาชัดเจน เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นรอย เนี่ยรอยปริเขาเนี่ยเขาจะ ก็จะเป็นแบบนี้รอยปริเขานะครับ งดงามมากนะครับลายเส้น นี่คือด้านหน้าเราพอเรามาดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกด้านหลังที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าเป็นรูปหัวใจนี่เห็นไหมครับโอ้โหรอยหนอนด้นเนี่ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยก้อนมวลสารเขานะ เนี่ย เราเห็นรอยปริออก แล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาตามตามเส้นเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นเนี่ย นี่คือ คราบน้ำมันตังอิ้วนะ เนี่ย เห็นไหมครับ เรามาดูเนี่ยรอยหนอนด้นขึ้นเต็มเลยนะ เสียดายองค์เนี้ยใส่กรอบนะ เปิดหน้าเปิดหลังใส่กรอบไว้ไม่งั้นแล้วก็จะเห็น ความงามอีกเยอะนะด้านในเนี่ย เห็นไหมครับในความงาม สวยงาม เนี่ยเม็ดดำเห็นไหมครับเราเห็นขาวๆเนี่ยคือ คราบแคลไซต์นะ เนี่ยคราบแคลไซต์ เห็นไหมครับนี่ เพื่อนสมาชิกดูสีเขานะครับ สีเขาจะไม่เหมือนเป็น สีเหมือนพระโรงงานนะก็จะเป็นสีเนี่ยสีธรรมชาติ รอยหนอนด้นรอยยุบรอยแยกรอยปริรอยแตกออกมาอย่างเงี้ย เห็นชัด สวยงาม เราดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยถ้าเราดูแบบ ผ่อง สีความเป็นธรรมชาตินี่เห็นไหมครับ ก็จะมีมิตินะ ดูแล้วมีมิติดูแล้วดู ลื่นตาฉ่ำตานวลตาเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เนี่ยไม่ว่าจะดูมุมไหนก็ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็น เป็นเม็ดนะ เม็ดดำเม็ดแดง เนี่ยลักษณะหวายผ่าซีกเห็นไหมครับ ลักษณะหวายผ่าซีกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูทองคำอีกหนึ่งนะ ให้ดูทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เม็ดทองคำ นี่สวยไหมครับเม็ดทองคำ สีนี่สุกสีนี่ใสเลยนะ ถูกกับแสงไฟเนี่ยก็จะเล่น ก็จะเล่นแสงเล่น เล่นแสงไฟสีนี่สุกมากนะครับ นี่นะครับ เป็นองค์ที่ควรค่าแก่การสะสมนะเพื่อนสมาชิก ถ้าใครมี สมเด็จวัดระฆัง แต่ถ้ามีเม็ด ทองคำอ่ะ ไม่ว่าจะเม็ดเดียวหรือสองเม็ดมีมากมีน้อยนี่ เพื่อนสมาชิกตั้งฉายาให้เลยนะครับองค์ทองคำนะครับ สมเด็จของพระมหา ที่มีเม็ดทองคำอยู่เนี่ยพระมหาจะตั้งให้ ท่านชื่อว่าองค์ทองคำนะครับฉายาท่านนี่องค์ทองคำ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเห็นลักษณะการยุบเห็นไหมครับ การยุบลงไปนี่ขอบก็นี่จะคมนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกเนื้อตรงนี้ยุบลงไปใช่ไหม เมื่อเนื้อตรงนี้ยุบลงไปเนี่ยขอบก็นี่จะคมอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดู ดูก้อน ก้อนผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอดิเจผงตีนิสิงเหเนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ งามนะครับองค์นี้งามแบบ ใส่กรอบแบบโบราณด้วยคลาสสิกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นตามร่องเห็นไหมครับ เนี่ยตามร่อง ตามร่องอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่า เป็น แคลไซต์นะ แคลไซต์อนาคตไหนก็จะขึ้นให้เห็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นเห็นไหมครับ ขาวๆเนี่ยโบราณท่านว่าแคลไซต์นะครับ งดงาม ดูทุกจุดท่านก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เม็ดแดงนี่เห็นชัดเลยนะครับเม็ดแดงนี่ ยุบ ลักษณะการยุบ เจออากาศหนาวก็ยุบเจออากาศร้อนก็พองตัวนะมวลสารท่านเป็นแบบนี้นะครับ มวลสารแบบโบราณ งดงาม เพื่อนๆดูเห็นไหมครับดูเนื้อดูผิว ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ